แน่บอกว่าหนึ่งในปืนที่เพิ่ง
MX9
buff มาดีเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs>
แต่
เมื่อกี้เห็นอยู่
Switchblade skin มันหาไม่ได้เลยผมตอนนี้ก็ M19 ยังมีอยู่นะ
โอ้โห นี่ MX9 มาดู MX9 เรียบร้อย
การสแกนแบบว่าโอ้โหแบบเมื่อกี้นี่เห็นชัดเจนเลยผมทางบ้านนี่เปิดเครื่องสแกนเนอร์
แล้วตรงนี้ M13 ยังไงมีเลข2มาด้วยยิงไป2คิวเปิดไปก่อนตรงนี้อัดกำแพงแตกหมดเลยครับผม
อัดกำแพง
reload โชว์ไปทีนึงโอ้โหยังไม่หมดกระสุนเอายังไงปาด2ไหมผ่านพ้นนี่โดดขึ้นหลังคามาได้เลยโอ้โหขึ้นชั้น2ได้เลย
อุ้ย ยังไงยัง ไม่หมดยังไงดีกว่า โอ้โห เฮ้ยโอ้โดดข้ามประตู
โอ้ยลงระเบิดโอ้โห แล้วมันจะยึดจุดกันได้ไหม
มาแล้วนี่ไงหวานแต่ตรงนี้ครับผมมีการปะทะกันฮะบิวตี้เทพต้าบิวตี้บิวตี้บิวตี้เรียบร้อยครับผม
ตีวงตี ยังไง ดูตี้ดูตี้ดูตี้ ยิงดูตี้ดูตี้ ดูตี้ ยังไงปืนไฟกระบอกนี้
ปืนไฟในรูปแบบน้ำ
ยิงพ่นน้ำไปหนึ่งทีโอ้โหสองคน
โอ้โห
triple kill ไหมอีกนิดนึงข้างหน้า เอาโอ้โห
เอ้า
โดดก่อนได้ผม
มี
triple kill 4 kill 4 kill รัวๆผม
ให้โอกาสครับ
เนี่ย
ยาว
เรียบร้อยผม4คนแล้วข้างหน้า
โดดดึงโอ้โห
ยังไงโอ้โหมาแล้วผมสวิตช์
เอฟเฟกต์กระจายครับผมฝั่ง
9ผม
GM ฮะ
double kill ตึงๆครับผม
ทีมนี้เน้นเอฟเฟกต์ครับเอาไปอีกโอ้โหจะได้
3 kill ไหม
แล้ว
สมมติว่า
สโมกมาแล้วตรงนี้ยังไงลูกซองตุ๊บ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 
ใส่ไหมใส่ไหมตึ๊บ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 
ตุ๊บตุ๊บ
ตึ๊บตึ๊บโอ้โหจุกจุกจุกอะไรแตกไหม
ตุ๊บ ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บ